สวัสดีครับ อยู่กับผมในครั้งนี้เนี่ยเราอยู่กันในการ reaction คลิป Poppy Playtime Chapter สามนะครับผม อู้ นะครับเป็นคลิปแรกของการ live reaction reaction นะครับผมในช่องใหม่นะฮะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนจะรับชมคลิปกันทุกๆคลิปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับผมทุกๆคลิปด้วยนะครับ ก็ดูจากหน้าปกเนี่ยนะก็น่าจะมีอะไรได้ให้ดูพอสมควรเลย แต่ว่าย้ำนะครับมันเป็นแค่ trailer teaser นะครับผมเพิ่งปล่อยมาเมื่อ สิบหก ชั่วโมงที่แล้วนะครับผมเออ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมไป ดู มา
There is nothing more gratifying to my soul than being the reason for a child's smile,
เอาฮักกี้วอกกี้
to be the spark that ignites all their hopes and dreams.
นายมานอนอะไรตรงนี้ล่ะ
We owe everything to these children. This company and its toys are nothing without them. That is why it is with enormous pleasure that as the founder of Playtime Co., I announce Playcare,
เอา Mommy Long Legs นี่ มันตัวอะไรอะ
our very own on-site orphanage.
แดงๆ
A child should never be left unloved,
โอ้มีของเล่นเต็ม เลยทุกคนแต่ว่า
never without a hand to hold when they see a monster in their closet.
ภาพมันมืดๆไปหน่อยนึงนะมันมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
May Playcare bring joy,
นี่ผม ปรับความละเอียดนี่ นี่ไงเนี่ย
inspiration, and smiles to every child who enters these doors.
ตบมือ อุ้ยอุ้ย เสียงอะเอ๊ะตัวอะไรวะน่ะ ตัวเมื่อกี้ตัวอะไรอะ ปีสองพันยี่สิบสามอุ้ย สองพันยี่สิบสามนี่คือ ม็อบเกม คือจะมาปีหน้าใช่ปะโอเคทุกคนก็ อันก็เป็นคลิปที่สั้นๆแต่ผมจะแถมอันนี้ให้แล้วกันนะครับทุกคนแถมการแบบ มานั่งวิเคราะห์กันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนนะเพื่อที่จะไม่ให้คลิปมันนานไม่ให้คลิปมันนานอะไรล่ะไม่ให้คลิปมันสั้นเกินไปนะครับทุกคนนะโอเค ฉากแรกก็ผมเป็นฉากของฮักกี้วอกกี้นะครับทุกคนจริง ฉากนี้เนี่ยก็ ก็เป็นฮักกี้วอกกี้นอนนั่นแหละครับผมก็เหมือนกับไอ้ตรง teaser ของ teaser แรกที่ผมไม่ได้ live reaction ไปนะครับผมเพราะว่าที่ผมไม่ได้ live reaction เพราะว่าหนึ่งเลย ก็คือไม่รู้อะตอนนั้นคือยังไงไม่รู้อยากจะดูก่อนเออ โอเค เอาเป็นว่ามาดูกันดีกว่าอันนี้คือฉากแรกเป็นของฮักกี้วอกกี้นะครับฉากนี้เลยครับผมเป็นฉากของ Mommy Long Legs เว้ย ซึ่ง Mommy Long Legs เนี่ย ไปนอนนอนนอนปกติจะมีแค่ฮักกี้วอกกี้นะครับอันนี้คือมีฮะ Mommy Long Legs มานอนด้วย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า Mommy Long Legs เนี่ย อาจจะไม่ใช่หัวหน้าสูงสุดของเขาเรียกว่าไม่ใช่สัตว์ประหลาดสูงสุดของที่นี่อาจจะมีตัวอื่นที่สูงสุดมากกว่า โอเค ฉากต่อไปครับผมไอตัวแดงๆไอตรงนี้เนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็นบรอน บรอนก็เป็นเหมือนหุ่นยนต์ไม่ใช่ดิมันเป็นของเล่นไดโนเสาร์ตัวหนึ่งใช่ไหมใช่มันเป็นหุ่นเล่นไดโนเสาร์คอยาวครับผม อืมสีแดงๆแบบนี้น่าจะเป็นบอลแหละทุกคน ใช่ไหมน่าจะเป็นบอลนะน่าน่าจะใช่น่าจะใช่ แล้วพอมาฉากนี้ครับทุกคนมันจะมีอะไรไม่รู้อะเต็มเลยอะตรงพื้นอะ แล้วมันจะมีอยู่อันนึงไอ้ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูแล้วกันอะตรงนั้นอะ มันคืออะไรเนี่ยผมก็ไม่อาจรู้ได้นะครับทุกคนใช่ มันคืออะไรกันแน่มันอาจจะเป็นตัวสำคัญหรือเปล่ามันอาจจะเป็นเขาเรียกว่า ใจกลางสำคัญในการแบบว่า ในการในการ ใจกลางสำคัญในการแบบ อธิบายไม่ถูกอะคือ ในการแบบทำให้หุ่นยนต์ฟื้นขึ้นมาหรืออะไรไม่รู้นะ นี่เลยครับตัวไกลๆตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวอะไรไม่รู้ไม่อาจรู้ได้แต่ว่ามันเหมือนกับรถ เหมือนกับรถที่หน้าตาเป็นสีแดงๆไอ้ตัวนี้อาจจะเป็นตัวบอสที่เราจะต้องเจอในภาคที่สามครับทุกคน ไม่แน่ใจอันนี้ผมเดานะมันอาจจะเป็นตัวบอสที่ต้องเจอกับเรา ใน ในใน chapter สาม เออ ก็อันนี้ผมยอมรับเลยนะ chapter หนึ่ง chapter สองยังไม่ได้เล่นเลยนะคะเพราะว่า ผมจะรอมันลงมาในมือถือก่อนละกันเพราะว่ามันจะเล่นได้ง่ายกว่านะมันลงมาในคอมนี่คอมผมน่าจะรับไม่ไหวนะครับ ก็อาจจะต้องมาเล่นในมือถือกันนะครับอืม ในมือถือนี่เดี๋ยวผมจะลองดูอ่ะเดี๋ยวจะลอง chapter หนึ่งมันมาแล้วนี่เออเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับอืม อ่ะส่วน chapter สองนี่น่าจะอีกนานกว่ามันจะเข้ามาดูดิว่า chapter สามนี่ปล่อย teaser มาแล้วอ่ะไอ chapter สองนี่ เพิ่งมาเองนะผมรู้สึกรู้สึกว่ามันอาจจะเพิ่งมาแล้วปล่อยตัวอย่างมาในปีนี้เลยเหรอ อุ้ยสุดยอดเลยนะ อ่ะอ่ะแล้วก็เข้าไปใกล้ๆก็คือไอ้เจ้าตัวนี้แหละ มันเหมือนกับรถ แต่ก็ไม่รู้อ่ะมันหน้าเหมือนคนอ่ะมันคนมันเหมือนคนที่เอาหน้ามาแปะไว้บนรถอ่ะ แล้วก็มีล้ออยู่ข้างๆ แล้วก็มีอะไรไม่รู้ตรงเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ ข้างหลังครับทุกคนเห็นข้างหลังไหมมีหุ่นยนต์อะไรเต็มเลยเว้ยดูดิไอ้เขียวๆน่าจะเป็นบุกกี้บอทแน่เลย ใช่น่าจะเป็นบุกกี้บอทสีเขียว ส่วนในทุกคนเห็นดอกไม้ตรงนั้นไหมนั่นน่าจะเป็นไอตัวดอกไม้ทันตะวันที่ เราอาจจะต้องเจอใน chapter เราอาจจะต้องเจอกันใน chapter สองแต่ว่าเขาตัดออกไปอะไรแบบนี้นะให้เราเจอกับบอนโซแทนนะเออ นี่เลยครับผม สองพันยี่สิบสามแสดงว่าตัวเกมจะออกมาในปีสองพันยี่สิบสามแน่ๆครับผม ใช่แต่ในมือถือนี่น่าอาจจะปีสองพันยี่สิบสี่ก็ได้ ไม่ปีสองพันยี่สิบอะไรไม่รู้อะแต่แต่แต่มันน่าจะเข้ามาแน่ๆแต่ว่าเกมในคอมมันยังไม่มาเลยนะแต่ในแต่ในคอมภาคสองมันมาแล้ว ใช่ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า สองพันยี่สิบสาม อันนี้เป็นตัวเกมปล่อยแน่ๆแหละอันนี้ก็มีอะไรมากเป็นโลโก้ม็อบม็อบเกมเฉยๆนะโอเคก็ในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนนะใครอยากจะไปดูเองก็อย่างที่บอกไปนะครับผมลิงก์ใต้ลิงก์นะครับผมลิงก์ใต้ลิงก์บ้าอะไร ลิงก์คลิปชั่นใต้ลิงก์คลิปชั่นนะครับมันก็เหมือนเดิมว่าลิงก์ใต้ลิงก์ลิงก์คลิปชั่นลิงก์โอ้ลิ้นพันหมดแล้วผม โอเคครับ เอาเป็นว่าถ้าอยากจะดูเนี่ยทิ้งลิงก์ไว้แล้วกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ผมบ๊ายบายเจอกัน ถ้าตัวเกมออกเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาเล่นแล้วกันนะครับทุกคนนะบ๊ายบาย